สวัสดีครับ วันนี้นะครับ สถานการณ์วันนี้ก็หนาวเหน็บนะครับ หนาวเหน็บ ถึงกับหนาวมากนะครับผมวันนี้ เย็นหมดเลย ดูสิครับนี่นะครับโรงวัวครับพี่ผม มีคนรีด โรงวัว ขนาดใหญ่นะครับเนี่ยขนาดใหญ่แล้วนี่ นี่นมที่ เป็นงัวใหม่ครับนี่งัวงัวใหม่จะดูดจะประมาณอย่างนี้เหรอครับจะดูดใส่ถังนะครับงัวใหม่ ให้น้ำนมงัวใหม่มัน หายข้นนะครับ เป็นไง <laughs> ทรงได้วะ นี่ครับ ดูอ้อม ย้ำดึกเลยนะครับนี่รอบดึกกาดึก วันจันทร์เงินจะเข่าไหมวะวันจันทร์เงินมันจะเข่าไหมวะ
ยังก็
วันจันทร์เงินมันจะเข่าไหมวะ
วันจันทร์
ส่งส่งวันพฤหัสส่งวันพฤหัสไหม ปกติเองส่งวันพฤหัสมันเข่าวันไหนปกติวันเองส่งวันพฤหัสมันเข่าวันไหน
วันอังคาร
บอก
ตอนวันอังคาร
จันทร์อังคารเนี่ยเนาะ นี่ครับบรรยากาศรอบนอกนะครับบรรยากาศรอบนอก นี่คือถังนมนะครับเนี่ย ที่นมเอาดูดเข้าไปแล้วไปอยู่ในนี่ครับถังนม ห้องเก็บนม นี่ครับบรรยากาศที่ผมผมอยู่กันอยู่อยู่ฟาร์มนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น ที่รีดที่รีดเก่านะครับ เป็นที่รีดตรงเก่านะที่เขาเอาไว้รีดนมแต่ก่อนนะครับ แล้วก็ย้ายไปอันใหม่ครับนี่ครับมี ก็เลยดัดแปลงมาเป็นที่ ไว้งัวน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ งัวน้อย ไม่พอนะครับไม่พอวันไหวนะครับวันไหวไม่พอนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ อยู่นี่นี่กระถังนะครับ เป็นถังแช่นมนะครับ ถังน้ำถังถังน้ำเย็นนะครับ ถังน้ำเย็น สำหรับไว้แช่นมที่รีดมาแล้วร้อนๆนะครับ นี่ครับ ในถังนี้ก็ประมาณเจ็ดองศาหรือว่าหกองศานะครับ ประมาณนี้นะครับ หกเจ็ดองศานะครับ เป็นถังถังน้ำนะครับถังน้ำ ปั๊บเขาจะไปแช่ถังน้ำเย็นก่อนนะครับ เขาจะไม่แช่เขาจะไม่แช่แข็งเลยนะครับเขาจะไปแช่ถังน้ำเย็นไอ้นมไอ้นมที่มาแช่ตรงนี้คือเป็นนมไอ้นั่นนะครับนมไอ้ เอาไว้ให้งัวน้อยกินนะครับเราก็ต้องไปต้มอีกทีนึงนะครับ ไอ้นมรีดก็รีดตั้งหากนะครับนมให้งัวน้อยก็เอามา เอามาตั้งหากนะครับ ผมก็จะเอามาปั่น ร้อนอีกทีนึงนะครับ ปั่นขาขาฆ่าขาแบคทีเรียนะครับ นี่ครับ นี่เป็น โรงงัวน้อยนะครับ นี่ครับโรงงัวน้อยที่ มันเต็มนะครับ นี่มันเต็มแล้วเต็ม ล็อกละสิบเก้าครับได้ล็อกละสิบเก้าเออล็อกละเก้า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 นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้นมแล้วครับนี่ ไอ้ตรงนู้นที่ผมถ่ายดูตอนนู้น มันเป็นงัวที่ล่นออกไปแล้วครับล่นออกไป นี่ครับงมนม ที่ผมปั่นไว้นะครับ นี่ครับใกล้จะเสร็จแล้ว เป็นเครื่องปั่นนมนะครับ ให้ร้อน นี่ครับเพื่อฆ่าแบคทีเรียนะครับให้มันน้อยที่สุดนะครับ แบคทีเรียเป็นหมื่นๆเป็นพันๆตัวก็จะเหลือน้อยลงนะครับ นี่ครับเครื่องก็จะมีสองเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะครับนี่จะเป็นตัวใหม่ แต่ตัวใหม่นี่จะใช่ ตามมาใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ มันต้องมาคอยเฝ้านะครับ เฝ้าแล้วก็ คอยกดเปลี่ยนน้ำร้อนเพราะปั่นปั่นร้อนเราต้องมาเปลี่ยนให้เป็นน้ำเย็นอุ่นๆให้อยู่แค่สี่สี่สิบองศานะครับ แต่อันนี้คือไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับ คือว่าปั่นปั่นเสร็จปั๊บนี่หยุดแล้วครับนี่ หยุดปั๊บนี่เขาจะขึ้นอยู่ประมาณสี่สิบสามองศานี่ นะครับ ปั่นเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นไปจนขึ้นไปจนถึง ขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกนะครับ มันก็จะลงมาครับ ปั่นให้น้ำเย็นให้ยามให้นมมันเย็นลงเย็นลงเย็นลงจนถึงสี่สิบสาม อยู่ประมาณนี้นะครับ จะให้นมวัวก็อยู่ประมาณสี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สอง สี่สิบนะครับ อย่าให้ต่ำกว่าสี่สิบก็พอครับนมร้อน อย่าให้สูงเกินสี่สิบสี่นะครับ อย่าให้สูงเกินสี่สิบสี่ นะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ปั่นเรียบร้อยนะครับ เป็นนมร้อนแล้ว นี่ก็ปิดเครื่องเลยเรียบร้อย นะครับก็มีแค่นี้แหละครับผม <laughs> นี่ก็เป็นตู้พวกตู้แช่แข็งนมไว้นะครับ ตู้แช่แข็งให้เอาไว้ นมตัวนี้ก็คือเป็นนมที่แพ็คไว้ใส่ถุงไว้แล้วนะครับ แพ็คใส่ถุงไว้ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เราเองก็มาละลายเย็นครับวางไว้ให้มันละลายเย็นนี่ก็ละลายแล้ว นี่ครับละลายเย็นแล้ว เอาตัวนี้ไว้ป้อนนม เอาไปไว้ป้อนงัวงัวที่เกิดใหม่นะครับเกิดใหม่ออกมาจากแม่มันนะครับเพราะว่าจะเขาจะไม่เอาเขาจะไม่ให้กินนมแม่มันนะครับ เขาจะไม่ให้กินนมแม่มัน พอเองจะให้กินนม ถุงนะครับเราก็เอามาแช่ตรงนี้ แช่ต้มต้มให้มันร้อนนะครับเครื่องต้ม เครื่องต้มต้มนมถุงนะครับ อ่า อ่ะวันนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะให้นมงัวแล้วครับผมก็ ฝากให้ทุกคนนะครับกดติดตามช่องบักสันบ้านนาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ